ถ้าหากจะพูดว่าเมืองไทยเหมือนมีมนต์ขลังนะคะทำให้ชาวต่างชาติบางรายยอมขายทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อย้ายมาอยู่ประเทศไทยค่ะ อย่างหนุ่มอังกฤษรายนี้นะคะ เขาทั้งสูญเสียคุณแม่ แถมตัวเองยังมาป่วยเป็นโรคร้าย แต่เขาก็เปลี่ยนความเศร้าให้มาเป็นพลังค่ะ ท่องเที่ยวไปทั่วประเทศไทย กับภารกิจเดินทั่วไทย จะเป็นอย่างไรบ้างลองไปชมกันดูค่ะ โดย Facebook ของคุณโจมนทนีได้นำเสนอเรื่องราวที่น่าสนใจของหนุ่มอังกฤษรายหนึ่ง ยอมขายทุกอย่างที่บ้านเกิดและย้ายมาอยู่เมืองไทย ถึงแม้หมอจะวินิจฉัยว่าเขาจะเดินไม่ได้ และนี่คือสิ่งที่หนุ่มอังกฤษและแฟนคนไทยได้ค้นพบจากการเดินทั่วไทย ว่ามันทำให้พวกเขานั้นมีความสุขแค่ไหน โดยโพสต์ได้ระบุเรื่องราวของทั้งคู่เอาไว้ว่า เพราะสิ้นหวังในชีวิตสุดๆ เสียแม่แถมหมอวินิจฉัยว่าเป็นโรคร้ายรักษาไม่หาย หนุ่มอังกฤษจึงออกจากงานขายทุกอย่างในชีวิต เพื่อออกเดินทางรอบโลกหลายปี แต่เมื่อปั่นจักรยานเที่ยวอยู่ในประเทศไทย เขากลับรู้สึกว่าไทยติ๊กถูกทุกข้อในสิ่งที่เขาใฝ่หา เขาจึงเริ่มต้นทำช่อง YouTube ด้วยความคิดสร้างสรรค์ที่ไม่เหมือนใคร ถ่ายภาพได้น่าสนใจ พร้อมกับอารมณ์ขันอันร้ายกาจ เช่น เดินเท้าไปตลอดความยาว 48 สถานีรถไฟฟ้า ใช้เวลา 8 ชั่วโมง หรือเดินจากกรุงเทพไปพัทยาใช้เวลา 3 วัน หนุ่มไอเดียบรรเจิดที่ทำวิดีโอได้ดีมาก จนพี่โจต้องเอามาลงเพจเรา เพื่อให้แฟนเพจทุกท่านได้รู้จักเขา เขาชื่อว่าคริสวิลวอลเกอร์จากช่องวอลเกอร์ค่ะพี่โจรู้จักเขาผ่านช่องไทยท็อปเมนต์ไทยแลนด์ลงคลิปที่เขานับสัตว์น้อยใหญ่ที่เขาเจอในกรุงเทพรวมแล้ว 25 ชนิด เลยตามไปดูคลิปอื่นในช่องเขา สุดท้ายคือไล่ดูทุกคลิป เพราะคุณคริสทำวิดีโอได้เร้าใจขำฮาและน่ารักมาก คลิปที่พี่โจเลือกมานี้คือ EP ที่เขาทดลองเดินจากต้นสถานีรถไฟฟ้าคูคต ตั้งแต่เช้ามากไปจนจบที่สถานีตอนค่ำมืดมากแล้วคุณคริสถ่ายให้เห็นสองข้างทางที่มีเรื่องน่าสนใจให้ดูให้ชมตลอดเวลา ทั้งวิวทุ่งนาลำคลองชานเมืองที่แสนอบอุ่น เข้าไปคุยกับผู้คนที่ผ่านทักน้องหมาให้อาหารน้องแมว แซวเมียตัวเอง แถมยังมีแวะห้างสรรพสินค้าเพื่อซื้อของขวัญติดมือไปให้มอม้า ซึ่งไม่ใช่เมียแต่เป็นมอแมวชื่อแมงโก้ แมวจรสีส้มที่เขากับคิตตี้ภรรยาคนไทยรับมาเลี้ยง แต่เขาก็รักน้องแบบสุดสวาทขาดใจ แต่ที่พี่โจเอ็นดูสุดคือตอนเขาเต้นและร้องตามเพลงโปรดพี่โจวง The Proclaimers ไปด้วย โอ้ยน่ารัก ดูคลิปแล้วจะเข้าใจเลยว่าทำไมพี่โจถึงเชียร์ช่องนี้มากๆ พี่โจคัดคลิปช่วงนี้มาให้แฟนๆดูเป็นโปรโมด้วยค่ะ คุณคริสเพิ่งให้สัมภาษณ์ไว้ในช่อง Thai Rich Times ว่าแรงบันดาลใจที่คิดคอนเซปต์เดินทั่วไทยแบบนี้มาจากเรื่องจริงในชีวิตของเขาเองกับเพื่อนรักร่วมชาติ ซึ่งบินมาเยี่ยมเขาที่เมืองไทยทุกปี เขาชอบพาเพื่อนไปเดินตลาดกลางคืน หาอาหารกิน เพราะมันอร่อยมาก คุณคริสบอกว่าแค่พวกเขาเดินจากบ้านไปตลาดทุกครั้งจะไม่เคยต่ำกว่า 2 ชั่วโมง ทั้งๆที่ระยะทางมันก็ใกล้ๆ เหตุผลเพราะระหว่างทางพวกเขาจะเจอเรื่อง unusual ของแปลก ที่ไม่เคยพบเคยเจอตลอดก็จะตื่นเต้นดูนั่นชมนี่ไปตลอดทางจนปาไป 2 ชั่วโมงทุกที โดยส่วนตัวพี่โจฟังที่คุณคริสบอกคุณพีชช่องไทริสถามว่าโรคที่เขาเป็นคือโรคพันธุกรรมทางกระดูกที่เสื่อมลงเรื่อยๆทำให้อีกไม่กี่ปีเขาอาจจะต้องนั่งรถเข็น พี่โจเลยอดคิดไม่ได้ว่าที่เขาทำคอนเซปต์เดินทั่วไทยอาจเพื่อต้องการใช้เวลาที่มีอยู่ให้คุ้มค่าก็ได้นะคะ ขณะที่เขายังเดินได้เขาก็จะเดินให้มากที่สุด แต่แม้หมอจะวินิจฉัยว่าเขาจะเดินไม่ได้ตั้งแต่อายุ 30 ต้น ตอนคุณแม่เสีย ขณะนี้เขาอายุ 40 แล้ว แม้จะ 3 วันดี 4 วันไข้ และไม่มีวันหาย ก็ถือว่าเคลื่อนไหวได้ดีกว่าที่คาด คุณพีทกับคุณคริสยังแซวเลยว่า อาจเป็นเพราะพลังบวกในเมืองไทยก็ได้นะ ที่ทำให้คุณคริสยืดมาได้ถึงป่านนี้ แล้วก็หัวเราะกันครืน ราวกับไม่มีความทุกข์ใดที่จะทำลายเราได้
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store